สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอ่อมเนื้อเด้อพี่น้องเอ้ย ขั้นแรกเราก็ตั้งหม้อกระทะครับ ตั้งหม้อกระทะใส่เตาครับ ก็รอหม้อกระทะร้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมเครื่องปรุงครับ เตรียมเนื้อเตรียมหยังมาครับ เตรียมเครื่องปรุงมาไว้ใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ก็รอให้หม้อมันร้อนจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้ครับ เนื้อนี่หั่นมาไว้เรียบร้อยแล้วครับเนื้อ นี่เขาก็เนื้อใส่ครับ เอาเนื้อใส่ลงไปพี่น้อง เนื้อใส่ลงไปครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ เนื้อกระแดงงามงามพี่น้องเอ้ย มึงดูพุ่นน่ะ สีเนื้อสดดีหลายครับ พอเราใส่เนื้อลงไปปุ๊บ เราก็สิเอาเครื่องปรุงมาใส่ครับนี่พี่น้อง เครื่องปรุงนี่ตำไว้แล้วครับ ตำไว้เรียบร้อยแล้วนี่ เครื่องปรุงเราก็สิมีตะไคร้ ใบบักกูด กระเทียม บักพริก เกลือครับ นี่ตำร่วมกันจนมันประมาณแหลกประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ เอาใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ นี่ พอใส่แล้วก็สิคนคนคนพี่น้อง คนให้เนื้อกับเครื่องปรุงมันเข้ากันนี่ครับ คนคนคน คนพอประมาณครับนี่ คนพอประมาณครับ คนให้มันเข้ากัน นี่ครับ รู้สึกว่าไฟผมสิอ่อนครับ นี่ ปรับกล้องไหมครับ กล้องบกมันอยู่ไกลโพดนี่ครับ นี่ พอดีตรงนี้ละ นี่ครับ พอใส่เครื่องปรุง ใส่เนื้อ ใส่อันนี้เข้าไปแล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ผมรู้สึกว่าไฟผมมันจะอ่อนครับ ไฟอ่อน เอาเติม เติมไฟน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่แหละครับ เตาถ่านมันก็บ่ทันใจจังซี่แหละครับ บ่คือเตาแก๊สเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตื่นมาแต่เช้าๆพุ่นเด้ครับ มื้อนี้ตื่นมาแต่ตีห้าพุ่น มาเฮ็ดอ่อมเนื้อครับ เฮ็ดอ่อมเนื้อ เฮ็ดอ่อมเนื้อไปไว้ถ้าใส่บาตรซั่น นี่ครับ ไฟมันอ่อนเราก็เติมไฟเข้าไปครับบัดนี้ เติมไฟเข้าไป รู้สึกว่าไฟมันสิอ่อนครับ เราก็รอให้เนื้อมันสลดจักหน่อยครับ นี่ไฟเริ่มติดแล้วครับบัดนี้ ไฟเริ่มติดแล้ว คนแล้วครับ คนแล้ว คนจักหน่อยครับบัดนี้ คน คน เอา คนจักหน่อยครับ นี่หม้อเริ่มร้อนแล้วครับ พอหม้อเริ่มร้อนแล้วเราก็สิใส่เครื่องปรุงพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องปรุงเด้อครับบัดนี้นี่ ผงนัวครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไปครับ ผู้ใดมักหลายๆ มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย มักแซ่บหน่อยใส่หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวลงไปแล้วครับ บัดนี้ก็สิใส่ผงปรุงรสอีกนะครับพี่น้องบัดนี้ หาผงปรุงรสอยู่ครับโอ้ไฟก็ลุกคักหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ นี่ครับผงปรุงรสใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปครับนี่ ใส่หลายนัวหลายพี่น้องเลย ไฟลุกแห้งหลายครับพุ่นนะจนทะลุเข้ามาออกนอกกล่องหมดครับ ย่ามบ่ลุกก็บ่ลุกครับย่ามลุกก็ลุกคักหลายพี่น้องเอ้ยพี่ ไฟลุกคักหลาย ใส่เครื่องปรุงแล้วแล้วเฮาก็สิ คนเด้อครับพี่น้องก็สิคนให้เนื้อมันสุก นี่ครับระหว่างนี้เฮาก็รอ นี่ครับก็สิคนให้มันเข้ากันกับเนื้อครับเครื่องปรุงผงปรุงรสผงนัวที่เฮาใส่ลงไปคนให้มันเข้ากันกับเนื้อครับ ครับคนไปเรื่อยๆพี่น้องคนไปเรื่อยๆแล้วก็สิปล่อยไว้ให้มันสุก พอมันสุก จักหน่อยแล้วเราก็สิคนซุ่มทำไตขึ้นมาครับเอาซุ่มเทิงๆลงไปครับบัดนี้ ก็สิคนอยู่จั่งซี้แหล้วครับคนไปคนไปครับ ครับ คนไปจูไฟไปนำครับพี่น้อง รู้สึกว่าถ่านมันจะบ่ทันใจผม <laughs> นี่แหละครับ เราก็สิรอ มัน สุกพอมันสุกเราเห็นว่ามันสุกแล้วเราก็สิคนซุ่มเทิงๆลงไปครับคนให้มันสุกมันก็จะมันสิได้กระจายเนื้อมันสิได้สุกกระจายทั่วๆกันครับพี่น้อง นี่ครับ คนไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็รอให้มันสุกจักหน่อยครับรอให้ซุ่มทางใต้มันสุกครับ หอมเลยเด้พี่น้องนี่หอมคักนะครับหอมเครื่องปรุง หอมเครื่องแกงที่เราตำนี่นะครับ เครื่องแกงนี่ถ้าสิให้มันหอม อีหลีนี่ต้องใส่ใบมะกรูด เอาใบมะกรูดสดนี่ซอยใส่นำเด้อพี่น้องเอ้ยหอมหลายครับ อันนี้คือสูตรสูตรอ่อมเนื้อของผมเองครับสูตรของอ้ายตั้มคำใหญ่ครับนี่สูตรอ้ายตั้มคำใหญ่ เพราะผมเป็นคนเฮ็ดแนวกินมักเฮ็ดแนวกินครับ <coughs> นี่ครับเริ่มฮ้อนแล้วครับอันนี้ฮ้อนคักแล้วครับ หม้อเดือดแล้วครับนี่ นี่ครับ โอ้ยหอมควนห่วยห่วยนี่พี่น้องบัดนี้ก็สิ พอได้จักหน่อยเราก็สิมาเติม น้ำปลาร้าครับเติมน้ำปลาร้าพี่น้องนะ น้ำปลาร้านะครับจะเติมอย่าฟ้าวใส่หลายเด้อครับพี่น้องอย่าฟ้าวใส่หลายใส่ เออหยอดลงไปจักหน่อยครับหยอดไปจักหน่อยเพราะมีกลิ่นน้ำปลาร้าครับนี่นี่ หยอดลงไปครับ เพราะว่า ถ้าเฮาฟ้าวใส่ลงไปหลายโพดนี่ มันจะเค็มครับมันจะเค็ม เฮาเอาไว้ถ้ามาเติมตอนตอนสุดท้ายครับ อันนี้เฮาก็สิคนให้มันเข้ากันครับนี่เนื้อก็เริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกแล้วเริ่มสุกกระจาย ทั่วถึงกันแล้วครับ นี่ครับคนครับพี่น้อง คนครับ นี่ครับ หอมคักเด้อพี่น้องเอ้ยหอมคักหลาย อ่อมเนื้อยามมื้อเช้าครับ อ่อมเนื้อใส่บักบวบเด้อพี่น้อง บักบวบนี่ซอยไว้แล้วครับบักบวบนี่ซอยไว้แล้ว โอ้พุ่นน่ะหม้อเดือดคักหลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ระยะนี้เราสิปล่อยให้เนื้อมันสุกครับเพราะว่าเนื้อนี่มัน มันค่อนข้างจะสุกยากเด้อพี่น้องเอ้ยต้อง รอ สักพักหนึ่งครับให้มันสุกครับ เนื้อนี่มันสุกยาก นี่ครับ รอจักหน่อยครับให้มันสุก ระหว่างนี้เราก็สิเตรียมผักเตรียมหยังไว้ครับ เตรียมผักไว้ใส่ครับ มื้อนี้ผมสิใส่ผักอยู่สองอย่างเด้อพี่น้องเอ้ยสิใส่ผักอยู่สองอย่าง บักเขือ แล้วก็สิใส่บักบวบครับใส่สองอย่างนี้ครับ นี่ครับโอ้ยหอมคักหลายเด้อครับตอนนี้พี่น้องเอ้ย หอมหอมกลิ่นเครื่อง เครื่องแกงที่เราตำใส่ครับหอมตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละครับหอม นี่ครับเราก็สิคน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 ให้มันสุกกระจายทั่วกัน พอคนสักพักหนึ่งเราก็สิปล่อยทิ้งไว้ครับ ปล่อยทิ้งไว้ให้ ด้าน ทางใต้มันสุก อันนี้หม้อเดือดคักแล้วครับไฟผมก็ติดคักแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อเดือดคักหลาย ระหว่างนี้เราสิรอให้มันสุกครับรอให้เนื้อมันสุกครับ สังเกตเบิ่งไปนำนะครับสังเกตเบิ่งนำครับ ว่าถ้าเนื้อมัน สุกแล้ว เราก็ต้องเตรียมผักมาใส่ครับ ผักนี่เราก็ต้องใส่ผักที่ว่ามันสุกยากก่อนนะครับพี่น้อง อย่างเช่นบักบักเขือเนี่ยครับ บักเขือนี่มันสุกยากครับบักเขือสุกยากบักเขือนี่ต้องใส่ก่อนบักบวบด้วยครับพี่น้อง บักบวบนี่ใส่ทีหลังครับ นี่ครับ โอ้เดือดคักหลายเดือดคักหลาย คนไปเรื่อยครับพี่น้องคนไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ คนไปเรื่อยๆครับอันนี้ยังบ่ทันได้สุกคักครับผมเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้สุกคักครับ ต้องรอกัน รอให้มันสุกคักๆก่อนครับ อ่อมเนื้อนี่มันต้อง ใจเย็นๆครับพี่น้องคน ใจเย็นๆครับ เพราะว่า เราสิเร่งไปอันนี้ก็นี่ครับ พอกะว่ามันสุกคักแล้วผมก็สิใส่บักเขือลงไปครับนี่บักเขือ บักเขือก็ใส่บ่หลายครับใส่พอเป็นผักเล็กน้อยครับนี่ นี่ใส่บักเขือลงไปครับ ใส่บักเขือลงไปแล้วก็เราก็สิคนเด้อพี่น้องคนให้มันผัก ให้ผักมันลงไปอยู่ข้างใต้ครับนี่ สิคนนะครับนี่ คนไปเรื่อยครับ นี่ครับ คือตอนนี้เนื้อมันสุกแล้วล่ะครับตอนนี้เนื้อมันสุกแล้ว เราก็เอาผักมาใส่ครับ ผักมาใส่พี่น้อง แล้วก็สิรอให้บักเขือมันสุกจักหน่อยครับเราก็สิคนไปเรื่อยครับ นี่ครับ คนให้บักเขือมัน เข้าลงไปอยู่ข้างใต้ครับนี่ครับ แล้วเราก็สิปล่อยไว้แป๊บหนึ่งครับ ปล่อยไว้ให้ผักมัน ให้ผักมันสุกครับให้บักเขือมันสุกจักหน่อยพี่น้อง บักเขือนี่มันสุกยากนะครับบักเขือ ก็สิคนอยู่ตลอดครับ สังเกตเบิ่งครับเวลาเรา ไอ้เฮ็ดอยู่นี่เราต้องสังเกตเบิ่งว่าผักมัน สุกไปครับ อันนี้ ยังบ่ทันได้เติมน้ำเด้อพี่น้องยังบ่ทันได้เติมน้ำเพราะว่า น้ำที่มันออกมาจากเนื้อนี่ก็มันก็หลายแล้วครับนี่ ถ้าเฮ็ดอ่อมนี่คืออ่อมสไตล์ผมนี่คือต้องน้ำน้อยๆอ้อเจาะครับพอได้จ้ำนี่ครับพอได้เอาเข้าค้ำเข้าจ้ำจังซี้แหมครับ ผมจะบ่ใส่น้ำหลายเด้อพี่น้อง ถ้าใส่น้ำหลายมันเป็นจั่งใดผมว่ามันบ่มันน้ำมันบ่เข้มข้นนะถ้าเราใส่น้ำหลายครับ ระหว่างนี้เราสิรอให้บักเขือสุกก่อนพี่น้อง นี่ครับไฟผมก็ติดคักแล้วครับเดือดหม้อนี่เดือด เฮ็ด อ่อมเนื้อนี่ ต้องใจเย็นจักหน่อยพี่น้องใจร้อนมันสิบ่แซ่บครับนี่ ก็สิคนไปเรื่อยครับคนไปเรื่อยคน นี่ครับ สังเกตเบิ่งบักเขือก็เริ่มสุกแล้วครับนี่ บักเขือมันเริ่มสุกแล้ว บักเขือนี่ต้องเป็นบักเขืออ่อนนะครับพี่น้องอย่าเอาบักเขือแก่มาใส่ครับ ก็สิพักไว้แป๊บหนึ่งครับนี่ จริงๆแล้วนี่ เมนูนี่ อ่อมเนื้อนี่มันต้อง มี ยอดผักไส่ มาใส่นำครับแต่ว่ามื้อนี้ผมหาบ่ได้พี่น้อง หาบ่ได้บ่มี ก็เลยใส่บักเขือกับบักบวบนี่แหละครับสองอย่าง นี่ครับ ระหว่างนี้เราก็รอให้บักเขือมันสุกพี่น้อง รอให้บักเขือมันสุกจักหน่อย นี่ ใจเย็นๆครับ ปล่อยให้เนื้อมัน ไอ้ระหว่างที่เรารอให้ผักสุกนี่เนื้อมันก็สิเปื่อยไปนำครับ เพราะว่าบางเนื้อบางส่วนมันก็มันหยาบพี่น้องมันหยาบ มันต้องได้ความถือความร้อนระดับหนึ่งอะครับ มันสิเฮ็ดให้เนื้อมันเปื่อยครับ นี่ นี่ครับบักเขือนี่เริ่มสุกแล้วครับสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้องเห็นบ่สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนี่สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับบักเขือนี่มันสุกแล้วครับบัดนี้ ระหว่างนี้ผมก็สิไปเอาบักบวบมาใส่ครับบัดนี้บักบวบ เตรียมล้างบักบวบมาใส่ครับเพราะบักบวบนี่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องหั่นไว้แล้วบักบวบนี่มันสุกสุกเร็วครับเราใส่บัดทำบัดมันสิแล้วไปก็ได้ครับพี่น้องโอ้ยกลิ่นหอมเลยเด้อพี่น้องหอมคักครับหอมคักหลายนี่ครับบักบวบซอยแล้วใส่บักบวบลงไปเลยครับบัดนี้นี่นี่ครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายเด้อพี่น้องนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่ครับโอ้ยนี่ก็สิคนครับบัดนี้คนให้บักบวบมันสุกพี่น้องก็สิคนให้บักบวบมันสุกนี่นี่ครับคนไปเรื่อยครับพี่น้องนี่บักบวบนี่มันสุกง่ายครับคนแป๊บเดียวเอาไว้แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วครับนี่เห็นบ่สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้องเห็นบ่สีเริ่มเปลี่ยนแล้วเด้อบักบวบพอถึกความร้อนเข้าไปนี่บึดเดียวก็สุกแล้วครับบักบวบนี่นี่ครับคนให้มันเข้ากันทั่วๆครับพี่น้องคนให้ผักกับเนื้อมันเข้ากันเนี่ยเนี่ยครับพอคนมาหนึ่งเราก็พักไว้ครับพักไว้ให้ผักมันสุกพักไว้จักเบิดหนึ่งพี่น้องนี่รอให้ผักมันสุกจักหน่อยครับนี่อันนี้คือสุกแล้วนะครับนี่สุกแล้วนี่คือเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้วมามาครับ